จากไหนนะแม่เป็นคนที่ไหน
คนลาดพร้าวค่ะ
คนลาดพร้าว
ใช่
กรุงเทพเขตบางกะปิ
ใช่
วันนี้มา
มาหาอุ๋งอิ๋ง
มาหาอุ๋งอิ๋งบ่เป็นคนอีสานครับพี่น้อง
ใช่
คนอีสาน
บ่เป็นคนอีสานแต่ว่า
แต่ชอบ
เห็นเห็นรู้สึกชอบรู้สึก
ชอบ ชอบแล้ว
อ่า
แบบว่าเขาเป็นเด็กที่เก่ง แล้วก็เข้าเข้าไปอยู่คนอื่นก็ไม่ดังขนาดนี้เราดีว่าบอสโจเก่งมาก
อ่า โอ้
ทั้งบอสโจ
วันนี้ตั้งใจมาหาเลยได้ยินว่าสาวน้อยเล่นอยู่แถวนี้
ใช่ ใช่
มาเลย
ทั้งทั้งนี่หลังนี่ไม่ค่อยไหวนะปวดขาด้วย
อ่าเจ็ดอายุเท่าไหร่แล้วแม่
เจ็ดสิบห้า
อายุเจ็ดสิบห้า
ใช่
ลาดพร้าวซอยไหนแม่อยู่ลาดพร้าวซอยไหน
ก็ ลาดพร้าวอะไรวะลาดพร้าวคนละสวรรค์ใช่ไหม
อะไรนะ
ลาดพร้าว
ลาดพร้าวซอยไหนบ้าน
ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
ลาดพร้าว
ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
ใช่
แล้วโรงเรียนสตรีวิทย์
แล้วอยู่ด้วยกันเนี่ย
ลงยูทูบคนเห็นเด้อ
ทำไมผมขนลุก
อยู่อยู่ด้วยกันหมดนี่แหละ
เนี่ยผมขนลุกเนี่ยแม่มาผมขนลุกเลย
คนลุกคนแขน stand up
ขนลุกเลยผมคือขนลุก
อันนี้เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้านะ
เออ ทำไม จุดไหนที่ชอบผู้หญิง
เห็นชีวิตเขาไงชีวิตเขาลำบากอะไรเงี้ย
เห็นเห็น เห็นเขามาระบายความในใจให้แม่นุชฟัง
ใช่ก็เหมือนกับว่า
ตอนที่เขามาแรกๆ
ที่มาแรกๆเลยที่แรกก็มาออดิชั่นครั้งแรกใช่ไหมเขาร้องเพลงกับบอสโจเห็นแล้วแล้วตอนหลังนี่ไปหาแม่นุช
อ่า อ่า ครับ
แล้วก็เล่าแม่นุชให้แม่นุชฟังแม่นุชก็เข้ามากอดเขาอะก็ร้องไห้อะไรอะไรตั้งแต่นั้นนะติด
อ่า หลังหลังจากนั้นแม่รู้สึกน้ำตาไหล
น้ำตาไหล
ทำไม
ได้ที่ร้องเพลงหอบฝันมาหลังห้างอะ
อ่า
ร้องไห้ตลอดเลย
เข้าเข้ากับเข้ากับชีวิตเขาเลยเพลงนี้
ใช่เขาเป็นเด็กที่น่าสงสารตอนนี้ดีใจมากเลย
โอ้
ดีใจมากเลยที่เขาแบบว่าเหมือนเขาเขาเติบโตขึ้นมาที่ว่าเขาเก่ง
ครับ ครับ
และนักร้องคนอื่นๆเห็นไหมกี่ปีมันจะดังได้เขาแค่เขาแค่ไม่กี่เดือน
อ่า อ่า
เออเขาถีบตัวขึ้นมาสูง
อ่า
อ่าเขาเป็นเด็กที่เก่งมาก
โอ้ อายุเจ็ดสิบห้า อายุเจ็ดสิบห้าครับพี่น้องครับ ให้ให้
พ่อจะ
ให้พี่น้องพามา
พ่อจะให้เงินเขาอะ จะให้เงินอุ๋งอิ๋งอะ
อันนี้
ให้อุ๋งอิ๋ง
อันนี้ให้เจี๊ยบอุ้งเอง
อ่าให้อุ๋งอิ๋ง
โอ้ยพ่อโจ พ่อโจ ให้เจี๊ยบอุ้งอิง แม่มามอบให้ด้วยตัวเองเลย
เขา
เดี๋ยวผมพาไป
เขาแต่งตัว
โอ้ เอฟ ซี อายุเจ็ดสิบห้า
ถ่ายรูป
เป็นคนกรุงเทพครับ โอ้ดีใจแท้นี่แหละครับ
น้องอุ๋งอิ๋งครับ
ขอเวลานี้หนึ่งอันนี้แม่ให้เทียบนี่ล่ะ
โอ้ยน่ารัก
ติดตาม อายุเจ็ดสิบห้า
น่ารักมากเลย
เออนี่ล่ะแต่งหนาอยู่
อายุน้อยๆนะน่ารักมาก
เขายังลืมตาไม่ได้เขาแต่งหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ให้เขาเสร็จก่อนเขาถ่ายรูป
เดี๋ยวจะให้น้องออกมาหาเดี๋ยวจะให้น้องออกมาหาให้น้อง
จ้า ให้ให้น้องมาถ่ายรูปน้ำเด้อ
ให้น้องแต่งหน้าก่อน ขอบคุณคุณแม่มากนะครับอ่าระวังครับแม่ครับระวัง
แฟนคลับแฟนคลับตัวยง
คนลาดพร้าวเป็นคนลาดพร้าว
คนละเป้า
ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
เป็น
แม่มาหาอุ๋งอิงโดยเฉพาะ
เจ็ดสิบเอ็ด
ไม่ใช่เป็นคนอีสานไม่ได้ไม่เคยดูหมอลำ
ไม่เคยดูหมอลำเลย
ก็ก่อนนี่ก็ดูเป็นหมอลำซิ่งแต่ทีนี้แบบว่าพอมาดูอุ๋งอิงในชีวิตเขาเนี่ยน่าสงสารก็เลยติดเขาตลอดเลย
ครับ
นั่งดูทุกวัน
ครับ แม่ดูทุกวันเลย
ถามเลย
ทุกวันตั้งแต่เช้าจนค่ำจนสามทุ่ม
คะแนน
แกอยู่บ้านแก ไอ้โทรศัพท์โทรศัพท์แตกแล้วแตกอีกดูเหมือนเดิมดูทุกวัน
เห็น เห็น
แล้วถ้าไม่เห็นตัวจริงแล้วเป็นไง
น่ารัก
น่ารัก
เขาสุดน่ารักมาก
แกบอกค่ะว่า
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอน้องแต่งตัวเสร็จ
ถ้าถ้าถูกวันที่หนึ่งแกจะให้อีกล้านหนึ่ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอน้องแต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวน้องมาเล่นด้วย
เห็นเห็นชีวิตน้องแล้วรู้สึก รู้สึก สงสารอยากสนับสนุนน้อง
ครับ
ก็เลยดู พอดูปุ๊บเลยติด เลยอยากมาดูตัวจริง
ทุกวันนี้ยังดูอยู่ไหม ดูอยู่
อ๋อ
นี่เป็นเป็น
คนนั้นน่ะแฟนแฟนคลับแฟนคลับตลอดอ่ะคนนั้นน่ะแฟนคลับตลอดเลยข้ามา
ใช่
คนแต่ไล่บอก
เออ
ไอ้นั่นก็หนัก
เออมันมาตลอดเลยนะ
ดูตลอดเลย
มันพาพวกพี่มา
ตลอดเลย
ใช่ เนี่ย
ติดตามน้องอุ๋งอิงตลอดเลย
พวกพี่ก็ชอบ
เอ้ยเป็นคนทางไหนเอ้ยเป็นคนทางไหน
เป็นคนละเอียดจ้า
ร้อยเอ็ดอำเภอไหน
จ้า อยู่อำเภอเสลภูมิ
เป็นลง
อยู่ศรี
แมน
ตะวันศรี
ให้กีฬาหักให้สาว
เสลภูมิ
วันหอดยโส
แมนแต่ว่ามาเปิดร้านอยู่ ร้านร้านเสริมสวยอยู่ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดน้ำกันกับป้า
อ๋อ เวลาเสริมสวย
จ้า
ก็เลยรู้จักกับป้า
ย่าตอนแรกก็ให้ป้าเบิ้งแล้วให้น้องอุ๋งอิงว่าเพิ่นจับหวยก็เลยให้ป้าเบิ้งแล้วเราติดเลยป่ะเนี่ย
อ่า
เบิ้งเบิ้งตลอดเลย
ดูแล้วอย่าข้ามโฆษณาเด้อ
จ้าเนี่ยจะขึ้นหมดเลย
สุดยอดเลยแม่ แม่อายุเท่าไหร่แล้วนี่
เจ็ดสิบห้า
อายุเจ็ดสิบห้า
อายุเจ็ดสิบห้าแล้ว
มีแต่ลูกผมหญิงนั่นเลย
โอ้ โหคนอ่ะ เอฟซี
เบิดมือ
เอฟซีสาวหน่อยเลย
แต่แต่ตีหาจนหอด
เบิ่งอย่างเดียวเลย
สามโมงสาม เจ็ดสิบห้าแล้วเนี่ย ข้ามาบอกว่าถ้าถ้าพ่อมามือนี้ก็บ่ต้องมาอีกบ่ต้องเบิ่งก็เลยว่าเราถ้าพ่อมามือนี้ก็บ่ต้องเบิ่งต่อไป
โอ้ถ้าถ้าเล่นอยู่แถววัดบึงอะไรนี่ก็ใกล้ๆแม่เลยเนาะ
อ่ะเดี๋ยวถ้า
ลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
ถ้าใกล้ๆอาจจะไปเพราะนี่มัน มัน ขาก็ไม่ค่อยดีหลังไม่ดีแต่ก็อยากหาเขาไง
ขาก็ไม่ดี
แล้วหมอนอิงอยู่ไหนอ่ะ
อายุก็เยอะแล้ว
หมอนอิงล่ะ หมอนอิงอ่ะ
หมอนอิง นี่ไงหมอนอิง
ถ่ายรูปกับหมอนอิงบ่จะถ่ายรูปกับหมอนอิงไหม หมอนอิงก็รู้จักรู้จักหมดเลย
โอ้เสียเสียให้เตรียมหมอนเองแหละครับพี่น้องครับ มาด้วยใจครับ ด้วยความหักความแพง
หมอนอิง
มานี่มานี่ แล้ นึงแป๊บนึง นี่ครับคนดูแลหมอคนดูแลอุ๋งอิง
โอ้ยน่ารักอ่ะ
เอฟซีหมอนอิงแม่เขาติดตามแม่เขาเป็นคนกรุงเทพ
ป้าป้าเรามาป้าเรามาถ่ายรูปหน่อย
อ๋อ
ดูดูแลคุณน้องดีๆนะ
ป้า
เอากอดกอดกอดจังหวัดแล้วกอดจังหวัดแล้วกอดแม่จังหวัดแล้วอายุเจ็ดสิบห้า
ดูแลน้องดีๆเด้อ น้องน่ารักนะ ป้าป้าดูที่แรกก็ร้องไห้เลย แม่นุกไปสัมภาษณ์อ่ะแม่นุกสัมภาษณ์แล้วก็
เพลงนี้ติดออกโอเค
แม่นุกเข้าไปกอดเขาอ่ะป้าร้องไห้ตลอด สงสารเนาะ ชีวิตเขาโอ้โหมาเจอเราได้มาทุกวันเนี่ยเพราะปากอะเนาะ โอ้แล้วป้าคนชาวนานะ ชาวนาอยู่ลาดพร้าวอ่ะทำนาทำอะไร
โอ้ดีใจหลายครับพี่น้องดีใจแทน
เนี่ยก็ยังมีข้าว
แทนน้องครับแทนหลานนะครับแทนลุง
เขาเนี่ยโอ้โห แล้วตอนนี้ดีใจมากเลย
ดีใจแทนอุ๋งอิงดีใจแทนเรื่องคนดูแลอุ๋งอิงพุ่นละหมอนอิงเนาะ
สวยเนาะ สวยมากเลย
ฮะ
สวยมากเลย
อยู่ใกล้ป้าเนี่ย ใกล้ป้าเลยพาป้ามา นี่ไปเก้านาทีแล้ว คนนี้พามา นี่ไปเก้านาทีแล้ว
คนมาดู
ฮะ
มาบ่อยค่ะ
มันพามา ลังสิตก็ไปลังสิตก็ไป ใกล้กัน นี่ก็อยู่ได้ วันนั้นก็พาหลานไปหมดที่ ตาถ่ายรูป สวยนะเนี่ย
สวยก็น่ารัก
หมอนอิง
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะแม่นะ
จ้าจ้าสาธุจ้า
ขอให้เป็นร่มโพล่มไทรของลูกของหลาน
จ้า
แข็งแรง อยู่เบิงอุ๋งอิงนี่ล่ะ
เบิ่งได้ ตาที่เสียยอดของอิงนี่แหละ เบิ่งตั้งแต่เช้าตีห้าสามทุ่ม
เอานะครับเนาะอันนี้คือความหักความแพงของแม่นะครับเรามีต่ออุ๋งอิงแล้วกับหมอนอิงแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องสีน้ำสิ่งดีๆมาให้พี่น้องเบิ้งคือเก่าล่ะครับสวัสดีครับ